อันติขู่ไปนะ อันติขู่เลยเป็นไงเอาปะล่ะโอเมนเอาปะล่ะ
You have defeated an enemy.
เอาแช่แข็งอย่างนี้ โอ้โหพี่ ดูด ดูด โอ้โห
An enemy has been defeated.
ถ้าเพื่อนจะเอาก็เอาสิ อุ้ยหมดแล้วว่าอันตีหมดด้านบนเพื่อน มาดิรอบเนี้ย ผมไม่ปล่อยมึงหรอก
Enemy has been defeated.
อีเวน
Has been defeated. Double kill.
อย่าคิดว่าตัวเองเก่ง เอ้ยเพื่อน เพื่อนฮัลโหล เฮ้ย ออกมาก่อน เราไม่มีอันติ นี่ไอเวนไอเวน เฮ้ยเอามาดิมาดิ ไม่รอดว่ะเพื่อน
You.
เกมนี้เป็นเกม solo rank นะครับผมกดคนเดียว เรามาเล่น jinna นะครับ เกมนี้ เจอคีล่าเลนกลาง วัด คีล่าเล่นเลนกลางนะครับ อู้ถ้าเกิดนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ เคลียร์คลิปไปก่อนอุ้ยโดนแล้ว ลูกพี่แก๊กครับใจเย็นลากมันมา ลากมันมาพี่ โอ้ไม่ทัน อุ้ยป่าแดงเราไปหมดแล้ว เอรันดอร์เข้าไปเอาแดงเราแล้วเรียบร้อย ลูกพี่แก๊กบอกแล้วว่าช้า อุ้ยหลบไปก่อน ทุบหนึ่งที เกือบตายเนี่ย ดูอะไรขนาดนี้ล่ะพี่เอ๋ย อุ้ยมี warp โชว์ อุ้ย อุ้ย warp โชว์ใครอ่ะ
My cosmic name is
อีคีล่าเก็บไปแล้ว
First blood.
ผมก็คงเป็นลายต่อไป
You
แล้วก็ลิงเป็นลายต่อไป bye bye นะเพื่อน
Enemy double kill.
แน่ โดนอีกแล้วฝั่งเราอุ้ยได้หนึ่ง
An enemy has been defeated.
ได้หนึ่ง สวยดูดเลือดคืน
Enemy ultimate.
โอ้
Keep an eye on our
ไปช่วยไม่ทัน
Keep an eye on our might. Keep an eye on the tower.
Don't fight.
ดึงมันมาพี่ ยังไม่สี่ ใจเย็นนะ ลิงคามัน เอ้ยเรียบร้อย
An enemy has been defeated.
ดึงมันมาลูกพี่แก๊ก
You have defeated an enemy.
เรียบร้อย ผมไม่ได้ล้านนะครับ ไม่ได้ล้านนะครับไม่ได้ตั้งใจเลย อันติขู่ไปนะ อันติขู่เลยเป็นไงเอาปะล่ะโอเมนเอาปะล่ะ โธ่ เฮ้ยคีล่าอย่ามายุ่งกับเพื่อนเรา สวยสิครับแบบนี้ ด้านล่างดันฟรี อีสปอร์ต ทุบหนึ่งทีตี ตี ตีปล่อย skill ไปได้ ลูกพี่แก๊กดึงมันมาผมมี ulti
Ultimate is ready.
My cosmic name is Varu.
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Enemy in Dragon Lane.
เฮ้ย
Rally!
หงุดหงิด มันเอามังกรอยู่เพื่อน เอาอะไรไปแย่งมันไม่มี skill อะ เรารีบเคลียร์ป้อมดีกว่า
Keep an eye on our might golem.
หุยไม่โดนนะเพื่อน
Keep an eye on our might golem.
ผมมี ulti อะอยากบวกอยากไฟ อุ้ย
You have been
กดอัน
ตีไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้ไงเอาแวน โอ้ มือนี่ตัดทิ้งเลยมั้งเนี่ยนิ้วโป้งเนี่ยเอ๊ะ เปิดตีไม่โดนได้ไงเมื่อกี้เนี่ยเรียบร้อยครับตรงกลาง ลิงกำลังหนีตายอยู่ โบ๊ะ
Onslaught.
You have defeated an enemy.
เอาแช่แข็งอย่างนี้ โอ้โห พี่น่าจะ ฆ่าได้สักตัวก็ไม่ได้ จังไรแมน มาดิ เข้ามาดิ มาดิ ผมมีคนซ้อนอยู่อะมาดิ วิตรงกลาง ทุบหนึ่งที
An ally has been defeated.
เดี๋ยวออกตัดเลือดให้ครับผมใจเย็นนะใจเย็นกันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว แก๊กดึงกลับมา ไม่ทันว่ะ
Let the universe breathe through you.
ขอเคลียร์กลางก่อนได้ไหม ไม่ทันแล้วว่ะต้องไปแล้วว่ะ ต้องไปแล้วว่ะ พร้อมอันตีพร้อม
Is ready. Retreat.
My cosmic name is Haru. No idea what that means.
เอามาล่ะตรงด้าน ล่างนี้ปล่อยทิ้ง
Your tower has been destroyed.
เลยหรือไง โอ้ พี่แก๊กดึงมา หนึ่งตัว ดูด ดูด โอ้โห
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
เออ อย่าให้มันดึงอย่าให้มันดึง
An ally has been defeated.
ผมไม่มีอันติ
Enemy bloodbath.
อีก8 วิ โอ้
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
An ally has been defeated.
ไม่มีอันติอ่ะไอ้ไม่มีเลือดไม่ใช่ไม่มีอันติ
พี่ใจร้อนเกิน โอ้ เสียป้อมไปแล้วล่ะ ไม่น่าอยู่เลยอยู่ก็เสีย flicker ฟรีเนี่ยไปเติมเลือดมากันป้อมได้อีกเนี่ยอย่างวะ ทำไมไม่กลับแต่แรกฮะ jinna เอามังกร
แล้วเหรอเพื่อน อุ้ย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  ถ้าเพื่อนจะเอาก็เอาสิ อุ้ยหมดแล้วว่าอันตีหมดด้านบนเพื่อน อย่าให้โจรมันหนีลอยนวลไปได้
An enemy has been defeated.
เอ อ
Let me get the buff.
ไหนเราได้อะไรแล้วบ้างโอเคได้ตัดเลือดแล้วนะ
Let the universe breathe through you.
ฆ่ามันพี่ ลูกพี่แก๊กเราไม่ได้ออกเปิดป่าเหรอ ออกนี่หว่า ทำไมยังไม่เห็นลูกพี่ใช้เลยอะ
I need help. Rally! Retreat!
ไปฆ่ามันพี่ด้านบนเนี่ยมันผิวนักใช่ไหม มันผิวอ่ะมันผิวอ่ะ โอ้
Let none upset universal balance.
Ultimate is ready.
In all things.
นันตีเคลียร์ฮะ
An enemy has been defeated.
โอ้โห ในป้อมก็ยังดี
Your team has destroyed a tower.
เจ็บใจ อุ้ยมันดันรัวๆเลย เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
No fear,
มันหลอยดีจังวะไอโอเมนเนี่ย
no wrath, no hatred.
อยู่ไหนเนี่ยฮะ โอ้ เอาจังวะฮะ
I know.
เอาจังวะฮะ
My cosmic name is Varu.
มาดิรอบเนี้ยผมไม่ปล่อยมึงหรอก
An enemy has been defeated.
อีเวน เอาจังวะฮะ เอาเรื่องเหรอฮะ
Don't fight.
ได้ไหมได้
An enemy has been defeated.
สวย เอ้ยลิง ใจเย็นพี่ออกก่อน กำลังไปหากำลังไปหากำลังไปหามีอันติมีอันติ
An enemy has been defeated.
Comes together.
Double kill.
อย่าคิดว่าตัวเองเก่ง เพราะผมมาเยอะครับผมไม่ได้เก่งผมมาเยอะ คิวเลนหายอยู่นี่เองคิวเลน มา พร้อม มาฟ้าเพื่อน
Breathe through you.
เอาต่อ มาดิ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนฮัลโหล เฮ้ย ออกมาก่อน
Down.
เราไม่มีอันติ
Ultimate
นี่ไอเวนไอเวน
An enemy has been defeated.
โอ้ยเดี๋ยวต้องดันสักทางหนึ่งให้มันจริงจังแล้วว่ะ
Double kill.
My cosmic name is Varu.
Your tower has been destroyed.
เราฆ่าได้จริงแต่ว่า ฝั่งนู้นเขาก็ดันป้อม แหลกลานเหมือนกัน
Don't fight. I have seen this before.
อุ้ยเอามาดิมาดิ ไม่รอดว่ะเพื่อน
โดนดักเก็บอีเจ็บใจเฮ้ย ดึงมาเอาไอคิวเลนก่อนเอาไอคิวเลนก่อน ไอคิวเลนมันดักฆ่าผมอะเฮ้ย คิวเลน มันไปแล้วพี่มันไปแล้ว ไอเวน ไอพวกเอ็งเป็นหลอยเก่งจังวะฮะฝั่งนู้นเนี่ยฮะอุ้ยลิง ออกรถ โอ้ โห ละ ป้อมกลางเนี่ย
พากันหลอยเก่งอย่างวะฮะ
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ห้าวกับพี่ คิดว่าพี่เป็นใครอะฮะ มาดิโอเมนแน่จริงก็ออกมา
No fear.
เอ้ยเอ้ย
You have been defeated.
ไอ้บ้าเอ้ยโอเมนตัวเดียวเอาอยู่แต่สองตัวเอาไม่อยู่ครับผม เฮ้ย สวยตีทุบ แก้แค้นให้ผมได้เลย
Keep an eye
หมั่นไส้มันมานานแล้วเนี่ย
Double kill.
ไอคิวเลนเนี่ย
Ultimate is ready.
มึงเอาจังวะ เฮ้ย กะจะมาเคลียร์คีปเฉยๆอ่ะพี่
Kratos has been defeated. Rally!
เนี่ยไออีกตัวหนึ่งเนี่ย เอรันดอร์เนี่ยเดี๋ยวมึง
Slayer.
ใส่คุกวงในอย่างนี้ต้อง ใส่ให้สุด หลังไปครับพี่ รวมกลุ่มครับผม
Eye on Wukong.
คอง เพื่อนบอกแล้ว หรือจะป้อมกลางก่อนล่ะ
Let the universe breathe through you.
มาดิ
Your team has destroyed a tower.
มาดิเพื่อนผมเยอะ
Slayer.
ขอบัฟฟ้าได้ไหมล่ะเพื่อน
Retreat.
Born in me.
โอ้ยไม่น่ากด skill เลยอะ ไอคิวเลนมึงอยู่ไหน เฮ้ยผมเดินตามเพื่อนไม่ทัน คิวเลนดึงมันมาแก๊กดึงมันมา
Ultimate.
นี่ผม ulti ไว้รอแล้ว มาดิมาดิ หายอ่ะมันตายแล้วอ่ะ
Double kill.
จะเอาบนเหรอ คลิปกลางมาแล้วนะเพื่อน
My cosmic roots grow. Everything comes together.
เอาไงอ่ะผมบวกได้หมดอ่ะถ้ามี ulti อ่ะ บวกได้หมดอ่ะถ้ามี ulti อ่ะ
Defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ulti มาอีกรอบแล้วอ่ะ ก็มาดิแวนแวนก็มาดิ แวนก็มาดิ ขอโทษนะครับไม่ได้ตั้งใจนะ
Your team has destroyed a tower.
หยอกเล่นนะครับ มีอารมณ์ร่วมในเกมเฉยๆ โอเคได้2ดาวเลยโอ้โห ได้ดาวฟรีมาดาวนึงอ่ะ